เป็นไม่ใช่มากับนาเต้ครับคนที่มากับนาเต้เนี่ยเป็นคนที่มันมีคนเอาพวงมาลัยกับดอกบัวมาแขวนไว้ที่ท่าเรือตั้งแต่เช้าเลย แล้วก็ไม่มีใครรู้แต่มันมีส้มกับชมพู่อยู่ด้วย แล้วก็พอดีอาสาเรามันอยากไปกินส้มมันก็ไปเจอมันมีจดหมายเขียนไว้ว่า ขอให้ผู้หญิงทำพิธีนี้ให้หน่อยและจะเจอน้องนะครับและจะเจอน้องก็คือ ให้เอาดอกบัวไปลอย กับดองพวงมาลัย4 พวงผมก็เลยเห็นเต้มันมาให้สัมภาษณ์นักข่าวอยู่ก็เลยบอกว่าพี่เต้ทำให้หน่อยมันไม่เสียหลายอะไร เต้ก็เอาเรือล่องไปทำตรงนั้นแต่ขนลุกเลยพี่ เราหากันทั้งวันหากันไอ้นี่เลย ศพลอยมาตรงที่ทำพิธีลอยพวงมาลัยนั่นเลยครับ ศพลอยมาแบบตอนแรกเราไม่สนใจเพราะว่ามันมีปลาตัวใหญ่อ่ะขาวลอยมาอย่างนั้นเราก็ไม่สนใจก็คิดว่าเป็นไม่ใช่มากับนาเต้ครับคนที่มากับนาเต้เนี่ยเป็นคนที่